สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้เฟิร์นพาทุกคนมาที่ฟาร์มออร์แกนิกนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารด้วยก็คือ ออแกนบายสมาร์ทไนท์ฟาร์มนะทุกคน ก็จะเปิด 7:30 จนถึง 1 ทุ่มนะคะ ปิดวันจันทร์ อันนี้คือที่จอดรถ แต่ว่ามันจะมีลานจอดตรงนู้นด้วยนะ ด้านข้างนี่ฮะ ฝั่งนี้ ก็มีลานจอด ข้างในจะเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ก็จะมีโซนชั้น2ด้วย กุหลาบ นี่ ปุ๋ยคอก 25 บาท ดิน 45 บาทนะฮะ อันนี้ก็คือโซน ร้านค้า เข้ามาถึงก็เจอตู้แช่ไอติมนะฮะ มีทีรามิสุสตรอเบอรี่ คาปูชิโน่ ดับเบิลช็อกโกแลต ชาเขียววานิลลา เสาวรสบลูเบอร์รี่ ชาไทยราสเบอร์รี่ นูเทลล่า แล้วก็พิสตาชิโอค่ะ มัน อันนี้เมนูแนะนำ มีสปาเกตตี้ ไส้อั่ว สลัด สเต็ก โอ้ นี่คืออะไร อะโวคาโด สายพันธุ์ปิตตัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น เนื้อสัตว์อินทรีย์ ร่างกาย อันนี้คือ ผักปลูกดินไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ น้ำสลัด
มันไม่กี่ราคา
อันนี้คือข้าวโพดออร์แกนิค
มันไม่กี่ราคา มีน้ำปลาแล้วนะ พูดเนี่ยเขาทำน้ำปลาเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย แต่ยี่ใช้ไอ้นี่อยู่เนี่ย0%ยี่ใช้ยี่ห้อนี้อยู่
นี่ก็จะเป็น ไส้อั่ว นี่คือ สลัดโลต้นอ่อนทันตะวัน นี่เมื่อวานนี้ไปตัดผมใหม่นะฮะ แม่บอกว่า น้ำส้มอร่อยมาก อันนี้คือขวดที่2แล้ว อันนี้คือขนม กล้วย ขนมถ้วย
นี่เอาไหมมีน้ำแข็งเหลือเอาไหมเอี้ยวไหม
ที่เป็นกล้วย <laughs> นี่คือหน้าตาของเมนูนะฮะ
จะออร์แกนิค จิต ส้มตำแซลมอน เราเพิ่งกินเนาะวันนั้น เขาอยู่บางใหญ่ใช่ไหม อ้าวแล้วขนมอ่ะ เขาขายนี่ ไปเดินดูดีกว่า
มีอาหารเช้าด้วยนะ กินเล่น มีซุป อันนี้ก็คือจะเป็นพวกกับข้าวนะคะ มีน้ำพริกอ่องด้วย ขนมจีนน้ำเงี้ยว มียำขนมจีนก็น่ากิน ยำวุ้นเส้นโบราณ อันนี้ก็จะมีข้าวให้เลือก มีอัญชัน มีข้าวกล้อง แล้วก็น้ำสลัด อันนี้ก็พวกชากาแฟนะคะ แล้วก็มีน้ำสมูทตี้ โซดา
จะกินแบบ อะไร
อันนี้ก็คือข้าวยำนะคะ ส้มตำแซลมอน อ้าว แม่ก็สั่งเหรอ คุณตาสั่ง อันนี้แหนมเหรอคะ
แหนมแหนม
คุณยายสั่งใช่ไหมคะ อ๋อ มาเป็น
หมูแบ่งไหม
โหแบบนี้เลย
เดี๋ยวเขา
นี่คือประเดิมด้วยแหนมนะฮะ
ก่อนเยอะมาแล้ว
อันนี้คือสเต็ก
เยอะ
หล่นปูปูหล่น
เยอะๆนะ ได้ค่ะ
เออ
แม่
สองวันมาก อันนี้คือ สเปรย์อโรมาแล้วก็ กันยุงค่ะ มีสเปรย์กันยุง แล้วก็ สเปรย์หอมปรับอากาศฉีดในห้องนอนหลับสบาย น้ำส้มอร่อยมาก สั่งเพิ่มอีก4ขวด กินอิ่มแล้ว ตอนนี้กำลังจะมาดูฟาร์ม โรสแมรี่ โอ้ มีโซนให้เด็กเล่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งปลูก ผักออร์แกนิกนะคะ ดอกกุหลาบสีสวยมากเลย ว้าว กุ๊กกุ๊กไก่ โอ้โห แตงใหญ่มาก น้องกุ๊กกุ๊กไก่แอบอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย ดอกไม้สวยจัง อิ่มแล้ว ซื้อของมาเยอะเลย นี่ <laughs>